สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ วันนี้ผมมี Hilux Vigo Champ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ เป็นตัว E Prerunner ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ Vigo ก็จะมี สาม ตัวด้วยกัน ถ้าเครื่องเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องตัวรองก็คือว่าเป็นตัว วี เอ็น Turbo เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แล้วก็จะมีกระโดดไปเลยก็คือเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าสำหรับข้อมูลเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับว่าเครื่องยนต์มันมีตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนที่จะซื้อรถนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยไม่ได้ดูง่ายๆเหมือนรถใหม่นะครับ ถ้ารถใหม่เนี่ยมันก็จะมี list รายการไว้ให้ดูเลยว่าเป็นตารางเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าออปชันหรือเครื่องยนต์เนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่คันนี้มาดูคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูชัดเจนชัดเจนแล้วก็ละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์เนี่ย สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว วี เอ็น Turbo วี เอ็น Turbo ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า คันนี้เป็นสีขาวเดิมแท้จากโรงงานรถสวยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถสีขาวเดิมแท้จากโรงงานไม่มีการกลับสีนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการพลิกคว่ำอย่างแน่นอนครับ ผมจะรายงานให้ดูตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูรถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ มาดูคันนี้เลย เริ่มจากห้องเครื่องแล้วกันนะครับ คันนี้รถเดิมครับ ตัวถังเดิมหน้าเดิมสีห้องเครื่องเดิม ผมการันตีเลยจากช่อง YouTube ช่องผมนะครับ เอาช่องผมเป็นประกันนะครับ ไม่มีการเสียชื่ออย่างแน่นอนนะครับ เรื่องการรีวิวหรือเรื่องรายละเอียดรถนะครับ คันหน้าเดิมจากโรงงานครับ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบครับ ตัวเลขอยู่ครบครับ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ตัว R ตัว L ก็ยังอยู่ครบครับ อันนี้คือคันหน้าเดิมจากโรงงาน คันหน้าก็เป็นสีเดิมครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ดูดีๆนะครับ รถมือสองผมรายงานตรงอยู่แล้วนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่ครบหมดนะครับนี่ คันนี้รถสวยนะ สีเดิมห้องเครื่องเดิมนะครับ อ่ะ พิเศษสุดดูตรงนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเนี่ย มันไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เทอร์โบแปรผัน เทอร์โบแปรผันก็คือเขาเรียกชื่อว่าเป็น วี เอ็น Turbo นะครับ เทอร์โบแปรผันก็คือใบพัดมันจะอีกแบบคนละแบบ อ่ะ อันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ เป็นตัว E เหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องยนต์เนี่ยมันก็แตกต่างกันแค่ตัวแรงม้ากับเทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงไม่ใช่ วี เอ็น Turbo นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งคันนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่มีการจูน map กล่องหรือตกแต่งเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องมาถ่ายตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยแห้งๆ เครื่องยนต์ไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเคยแต่งเครื่องยนต์มาเนี่ยมันก็เสี่ยงโอกาสในการซึมง่าย เพราะว่าแรงดันในเครื่องยนต์มันเยอะนะครับ เพราะว่าเราไปจูน map กล่องหรือจูนกล่องพ่วงอะไรเงี้ย หรือ map อี ซี ยู ต่างๆนะครับ ตัวนี้แรงดันมันก็จะเยอะ แต่คันนี้นะ เครื่องแห้งแห้งมากนะครับ ส่วนสายพาน timing เนี่ยก็จะเปลี่ยนอีกทีนึงก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ให้ตากล้องดูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ แต่ตอนนี้รถวิ่งไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้อยู่เพียง หนึ่งแสนเก้าพัน กิโล เดี๋ยวผมให้ดูไมล์อีกทีหนึ่ง มาดูตรงนี้ครับ เพจตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง แท้ครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้เลย ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ ติ๊กเกอร์เพจอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงให้ตากล้องถ่ายตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับ ฝาโตโยต้าแท้จากโรงงานนะครับ ข้อไหนผมการันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ มาดูตรงนี้ครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด เป็นสีขาวเดิมแท้จากโรงงาน น็อตฝากระโปรงเป็นคลี่ไคลอย่างเงี้ย ไคลคราบไคลอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ ไม่เคยถอดนะครับ อ่ะโอเคครับ มาดูลายเส้นลวดลายนะครับ ส่วนของโครงหน้านะครับ เราก็ดูกันได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ รถเคยชนมาหรือเปล่านะครับ เราก็ดูจากเส้นสายนะครับ ตัวรถนะครับ เส้นสายตรงโครงเดิมนะครับคันนี้ อ่า เส้นสายตรงโครงเดิม คันนี้สีขาวจั๊วะเลยนะ ขาวแท้จากโรงงานนะ รถไม่เคยทำสีด้วยนะครับ รถไม่เคยทำสีด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวตามน้ำเลย คันนี้มาก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ผมรีวิวเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับ ดูจากคิ้วกระจุงกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยนะ ก็ถือว่ายังสวยอยู่ คันนี้ปรับลดราคารถปีใหม่ครับ มาดูภายในนะครับ มาดูภายในก่อน คันนี้มาแบบสดๆนะครับ มาก็มารีวิวกันเลย ดูดิฝุ่นเต็มนะครับ ฝุ่น คือรถรถใช้งานจริงๆครับ มันคือรถใช้งาน ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ แล้วก็ยังไม่ทันได้เก็บงานอะไรมากมายนะครับ มาก็รีวิวให้ดูเลย สดๆร้อนๆนะครับ คันนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ มาดูส่วนของภายในก่อน ภายในคันนี้ยังไม่ใช่ Airbag นะ คอนโซลสวยครับ สีคอนโซลสวยครับ ส่วนใหญ่ Toyota เนี่ยคอนโซลจะลอก สีมันจะลอกนะครับ ถ้าเกิดว่ารถใช้งานหนักจริงๆนะครับ คันนี้คอนโซลสวยครับ มี ดี วี ดี เครื่องเล่นอะไรให้ด้วยของตรงรุ่นเลยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสิบสาม กิโล อาจจะมีบวกลบนะครับ เพราะว่ารถได้ขยับ ออปชันตรงนี้ก็คือปรับข้างไฟฟ้านะครับ ทัศนวิสัยด้านข้างตัวรถนะครับ กระจก แล้วก็จะมีพับข้างไฟฟ้านะครับนี่ ใช้งานได้ครบหมดทุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ ใช้งานได้ครบหมด รถก็ถือว่าปียังไม่ลึกมากนะครับ มันก็เลยใช้งานได้ครบหมด เรามาดูองค์ประกอบส่วนควบนะครับ ว่ารถไมล์แท้หรือไม่แท้ เราดูที่ตัวเบาะได้เลย เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับ ทรงสวยนะครับ ลวดลายสวยมาก แล้วก็ยังไม่ทันได้ซักนะครับนี่ ก็ยังมีคราบใช้งานอยู่นะครับ ยังไม่ทันได้ซัก ยังไม่ทันได้ความทำความสะอาดนะครับคันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ รถก็ถือว่าโอเค ภายในสวยครับ ตำหนิน้อย มาดูตรงเม็ดอาร์ค เห็นใน TikTok เยอะแยะเลยนะครับ การดูเม็ดองเม็ดอาร์ค สาธิตให้ดูกันเลยนะครับ ว่ารถมันเดิมหรือไม่เดิม ดูตรงนี้นะ เม็ดอาร์ค ถ้าสีขาวมันเห็นยากว่ะ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คไม่ได้แต่งไม่ได้เอาไม้ตะเกียบมาจิ้มนะครับ อันนี้รถสวยจริงนะครับ เอางี้เอางี้เอางี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูรถหรือว่าอยากจบรถที่หน้างานนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาจำมานะครับ เรียกช่างสีหรือช่างบอดี้หรือช่างเก่งๆก็ได้ครับ รอดูที่บ้านท่านได้เลย ถ้าเกิดว่าให้ผมไปส่งนะครับ แล้วก็ให้ ช่างเก่งๆมาดูได้เลยตรวจสอบหน้างานช่วยกันนะครับว่ารถคันนี้ผมตรงปกหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ว่ารถสวยจริงไหมตรงปกไหมอ่ารถเคยย้อมแมวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับดูได้เลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับนี่คือรถใช้งานค่าฝุ่นยังไม่ออกนะครับอันนี้คือสีเดิมจากโรงงาน สีเดิมแท้จากโรงงานครับน็อตประตูไม่ขยับนะครับดูดีๆ นี่คือน็อตประตูไม่เคยถอดไม่เคยขยับครับผมการันตีจากช่องผมเลยนะ รถไม่เคยคว่ำไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำนะครับ อ่าก็ถือว่าใช้งานปกติข้างในสวยนะดูดูฝั่งนี้ประตู ประตูแคป ต้องรอยการใช้งานค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าสีเนี่ยมันก็ตามอายุการใช้งานนะครับตามปีรถเพราะว่ารถปี สองพันสิบสอง นี่ สองพันยี่สิบสอง รถกี่ปีอะ สิบปี สิบเอ็ด ปี ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเข้าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วประมาณ สิบเอ็ด ปีเอามาดูในส่วนของโครงสร้างข้างหลังนะครับกระบะหลัง อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แท้จากโรงงาน ถามว่าสติ๊กเกอร์แท้เบิกได้ไหมเบิกได้อยู่แต่ว่าถามว่าตัวนี้แท้ไหมมันก็สติ๊กเกอร์แท้จากโรงงานครับ อันนี้รายงานตามน้ำครับ ตัวนี้ E Hilux Vigo Champ Prerunner ครับ Prerunner คือตัวยกสูงนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับ กระบะสวยนะกระบะสวยครับ ลวดลายเส้นกระบะอันนี้คือที่มันต่ำสูงนี่คือแม็กไลเนอร์นะครับ ตากล้องดูตรงนี้นะ ตรงนี้แม็กไลเนอร์มันจะมีอายุการใช้งานนะครับมันจะเผยอนิดนึงอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้จอดนานละ นะครับแต่ว่ารถอ่ะมันเดิมเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ จะเป็นขี้ไคลนิดนึงนี่คือข้อเสียของรถสีขาวนะครับยังไม่ทันได้ทำความสะอาดอะไรมากมายเป็นคราบขี้ไคลนะครับแต่ว่ารถเนี่ยรอยอาร์คเดิมรถไม่มีคว่ำคว่ำหรือว่าไม่มีปิ้น <laughs> ตัดต่อผิดกฎหมายอย่างแน่นอนครับอันนี้ผมการันตีเลยจากช่องผมนะครับแล้วก็จะมีเก็บสีชายล่างนะครับเพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันจะมีการขนของเก็บจากเจ้าของเดิมมาแล้วนะครับมันก็จะมีการขนของสไลด์ของขึ้นลงอะไรประมาณนี้ครับดูจากแม็กไลเนอร์นะครับนี่ มันก็มีรอยรอยถลายรอยถูแบบขนของอะไรเงี้ยครับก็จะประมาณนั้นรถกระบะเนาะมันก็จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการใช้งานอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวเดิมแท้จากโรงงานอ่ะดูนะครับติ๊กเกอร์ก็จะเป็นติ๊กเกอร์แท้นะ ติ๊กเกอร์ยังมีลวดลายที่สามารถจับต้องเหมือนสามมิตินะครับก็ถือว่าโอเค รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับนี่ครับรถบางๆนะครับอันนี้รถบางๆอ่ะมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เดิม ดูจากร่องกระบะข้างในถ่ายให้มันชัดๆเลยนะครับ ดูจากร่องกระบะข้างในนะครับก็เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะครับเรียงกันสวยซาบลาบเลยนะครับ มาดูข้อเสียของสีขาวนะครับ สีขาวก็จะ มีรอยคราบเหลืองคราบขี้ไคลคราบน้ำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถสีขาวแต่ถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยมันก็เป็นคราบขนแมวคราบอะไรอย่างเงี้ยปกติละมาดูตรงนี้ครับ เสาก็เป็นเสาสีเดิมจากโรงงาน เสาไม่เคยทำสีน็อตประตูไม่เคยถอด น็อตบานพับเดิมจากโรงงานครับคราบขี้ไคลเดี๋ยวให้ช่างตั้มขัดให้อีกทีหนึ่งคันนี้รายงานแบบสดๆมาแบบสดๆก็รายงานเลยก็รีวิวเลยนะครับดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นร่องรอยในการใช้งานบ้างนะครับอันนี้คือรถมือสองเดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วทำสปาให้อีกทีหนึ่งกันรอยบันไดนะครับตรงนี้ของ Vigo Champ ที่ติดตั้งมาจากลูกค้าเดิมแผงประตูสวยนะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แผงประตูคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็เบาะส่วนใหญ่นะครับถ้ารถสูงเนี่ยถ้ารถใช้งานเยอะจริงๆเนี่ยมันสามารถเห็นได้เลยดูจากเบาะเพราะว่ารถสูงเนี่ยมีมีการขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการลูดขึ้นลูดลงเบาะมันก็จะเสียง่ายแต่ดูจากคันนี้แล้ว ไมล์มันก็เป็นไมล์แท้นะครับ เบาะก็ยังทรงสวยอยู่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับส่วนระบบแอร์นะครับระบบแอร์เนี่ยดีนะระบบแอร์เย็นระบบแอร์เย็นปกติเลยเพราะว่ารถคันนี้มันยังใหม่อยู่ มันไม่ได้เป็นรถเก่าที่มันปีลึกนะครับก็ถือว่ายังปีใหม่ๆนะถ้าเป็น Vigo Champ ก็ถือว่าปีใหม่ๆอยู่นะครับแต่ตอนนี้รถก็เริ่มเปลี่ยนโฉมไปกันมากแล้วแต่คันนี้ก็เลยมาลดราคา ท้ายปีนะครับส่งท้ายปีแล้วมาดูล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของ Vigo Champ รุ่นนี้เลยส่วน fitment ยางนะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็จะเป็นขอบ สิบหก มาจากโรงงานล้อแม็กตรงรุ่นของ Prerunner นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงนะครับ Prerunner Champ อ่ะก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องหนึ่งหกแปด Channel ครับผมก็จะมารีวิวรถแบบเนี้ยแล้วก็รีวิวตรงๆอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนลืมดูอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ท้องรถแชสซีดูจากการถ่ายนะครับ ดูถ่ายให้ดูนะครับแชสซีสวยนะครับดูจากใต้ท้องรถนะไม่มีการพ่นกันสนิมมาก่อนนะครับ ไม่มีการพ่นกันสนิมมาก่อน ไม่ได้พ่นบอดี้ชูทไม่ได้พ่นอ่ากันสนิมนะครับอันนี้เป็นแชสซีเพียวๆเลยใต้ท้องรถนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ก็ยังครบนะ มาดูยางอะไหล่ฝั่งนี้ครับ ยางอะไหล่สวยครับรถจอดนานครับมีมีฝุ่นมีหยักใยมีใยแมงมุมด้วยนะครับเพราะว่ารถคันนี้มาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับมาก็สภาพอย่างนี้เลยนะครับก็มาถ่ายให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งคันนี้นะคันนี้ผมขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวให้ด้วยมีบริการหลังการขายอะไรเดี๋ยวมาตกลงกันได้นะครับโทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง หก แปด เจอกันนะครับโทรเข้ามานัดจองนัดดูรถกันก่อนก็ได้นะครับคันนี้มาแบบสภาพรีวิวตรงตามสภาพครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องหนึ่งหกแปด Channel ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ